ท่านผู้ชม ขณะที่ เช้านี้ที่ผ่านมาเนี่ยน้องไบร์ทแพรรี่ไพวันวรรณบุตรตอนเช้ามืดเนี่ย อดีตพระเหมือนกันเปรียญเก้าเหมือนกันเนี่ย
ค่ะใช่ค่ะ
แพรรี่เนี่ย ได้ไลฟ์สด พูดถึงจดหมายของท่านวอถึงพี่หนุ่มกรรชัย ว่า
เป็นการเล่นสำนวนค่ะคำที่พูดออกมาเนี่ยเป็นคำที่กระทบกระทั่งหลายคำถ้าไม่พอใจคุณหนุ่มกรรชัยก็พูดตรงๆไม่ต้องมาอ้างว่าเป็นการพูดฉันสิทธิ์วงเล็บแปลว่าการให้คำปรึกษาแก่ลูกศิษย์เนี่ยค่ะ
อืม
บอกถ้าจะอ้างว่าพูดฉันสิทธิ์ก็ไปพูดกันสองคนระหว่างศิษย์กับอาจารย์ไม่เห็นต้องเอามาโพสต์เลย
อืม
เพจของท่านวอมีคนติดตามมากกว่าหกล้านคนคนที่ติดตามเยอะขนาดนี้เขาก็ได้อ่านทำไมไม่บอกตรงๆไปเลยว่าเป็นการตอบกลับหนุ่มกรรชัย
อืม
ส่วนคำพูดที่พระไม่สมควรใช้ก็อย่างเช่นฆาตกรต่อเนื่อง ฆ่าเวลาบาปไม่น้อยกว่าฆ่าคนท่านวอก็ควรจะสำเนียกตัวเองบ้างตักน้ำใส่บาตรชะโงกดูหน้าตัวเองบ้าง
โอ้ ฟังดีกว่า
พูดมาเถอะมันคือการเล่นสมบัติสำนวนมันไม่ใช่การพูดฉันสิทธิ์หรอกคำพูดที่พูดออกมามันก็กระทบกระทั่งหลายคำแล้วก็เป็นคำที่ค่อนข้างรุนแรงก็ไม่พอใจพี่หนุ่มก็พูดมาตรงๆเลยไม่ว่าไม่พอใจไม่ต้องมาพูดว่าเป็นการพูดฉันสิทธิ์หรอกถ้าจะพูดฉันสิทธิ์แล้วทำไมไม่พูดกันไปส่วนตัวกันล่ะก็เป็นสิทธิ์อาจารย์อันนี้เอามาโพสต์เพจเพจอาจารย์วอก็คนตามหกล้านกว่านี่เอามาให้คนหกล้านกว่าอ่านแล้วมาบอกว่าเป็นฉันสิทธิ์ก็พูดไปตรงๆว่าตอบกลับเขาก็ใช้ข้อความที่มันพระไม่ควรจะใช้หลายคำฆาตกรต่อเนื่องอย่างเงี้ยหมายความว่ายังไง
ใช่
ตัวเองก็เคยใช้คำที่ไม่เหมาะสมมาเยอะแล้วนะฆ่าเวลาบาปไม่น้อยกว่าฆ่าคนอะไรนั่นน่ะท่านวอก็ไม่สำเนียกตัวเองเหมือนกันนั่นแหละหลายคำที่ตัวเองพูดนั่นน่ะควรสำเนียกบ้างตักน้ำใส่บาตรชะโงกดูหน้าตัวเองบ้างแล้วเคสเนี้ยท่านก็ควรจะออกมายอมรับให้มันอย่างตรงไปตรงมาการที่ท่านนะจะไปรับนิมนต์นะมันไม่ผิดหรอกดิฉันเห็นด้วยนะไปรับนิมนต์ไปถือตาลปัตรดิฉันไม่ว่าหรอกแต่สิ่งที่ท่านทำแล้วมันน่ารังเกียจคือท่านไปเที่ยวพูด
ใช่
อุดหนุนบริษัทแบบเนี้ยที่มันเป็นการชักชวนมีคนไปลงทุนแบบเนี้ยท่านวอท่านไม่ได้ฉลาดทุกเรื่องไปบอกไปว่าคนอ๋อเวลาโง่เวลาจนมีเหตุผลนู่นนี่นั่นที่จะจนแต่เวลาจะขยัน <coughs> ไม่มีเหตุผลที่จะขยันไม่ยอมมาเข้าสัมมนา สรุปก็คือคนที่ฉลาดต่างหากที่ไม่ไปสัมมนากับอีบริษัทนั่นแล้วมันไม่โดนโกงเงินนั่นน่ะคำถามคือท่านท่านไปบอกว่าคนนู้นคนนี้เขาพาท่านออกจากวัดอ่ะถ้าคนพวกนั้นไม่ใช่ดาราไม่มีเงินมีทองทุกคนสามารถไปดึงมือคนอย่างว.วชิรเมธีออกมาฉันข้าวที่บ้านได้ไหมเดี๋ยวถ้ามันไม่ใช่คนมีชื่อเสียงไม่ใช่ดาราเซเลบเจ้าของบริษัทที่มันสามารถถวายทุนได้เป็นล้านๆน่ะเออท่านเทศได้ดิฉันก็เทศได้เหมือนกันนั่นแหละดิฉันจะได้เทศโปรดพระบ้างว่ามองความจริงบ้างเถอะ
ไม่มา
นั่นแหละฮะท่านผู้ชม จริงๆย้อนกลับไปเนี่ย จดหมายฉบับนี้เนี่ยดูจะถึงคุณหนุ่มโดยตรงเลย ขอพระอาจารย์พูดบ้างนั้นหนุ่มกรรชัยโหนกระแสเป็นหัว และลงท้ายเนี่ยก็ยังลงว่าววชิระเมธีและวงเล็บด้วยนะ
พระพี่เลี้ยงตอนหนุ่มบวชที่เชียงราย
พระพี่เลี้ยงตอนหนุ่มบนที่เชียงราย ท่านผู้ชมก็คือพระอาจารย์ ขณะที่อาถ้าย้อนกลับไปกรณีของแพรรี่ไพวันวรรณบุตรมันมีมุมที่น่าสนใจอยู่มุมหนึ่งผมไม่อยากจะข้ามไป แพรรี่บอกความจริงกรณีพระอาจารย์วอง่ายสุดคือรับผิดชอบด้วยความกล้าหาญ ในฐานะลูกศิษย์ลูกหาเยอะ พลาดก็ไม่ต้องแก้ตัว พลาดจริงๆ ที่ไปอ่านประวัติบอสไป support เป็นคนสู้ชีวิตล้มลุกคลุกคลานมันเท่ากับการไปรับรอง
ว่าคนคนนี้เอาเป็นแบบอย่างได้เหมือนกับเราไปการันตีคุณสมบัติของเขา
ซึ่งพระอาจารย์บอสอาจจะไม่รู้จริงๆว่าเบื้องหลังทำอะไรมาซึ่งไม่ผิดแต่ต้องยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่ามองคนผิด
แต่ท่าน
และขอโทษในส่วนที่อาตมาอาจจะไปพูดหรือส่งเสริม ให้คนรู้สึกว่าบริษัทนี้ดีแค่นั้นพอจบตรงไปตรงมาไม่มีอะไรเสียหาย แต่มันกลายเป็นว่ามีประเด็นตามมาอย่างที่ว่า เพราะฉะนั้นในมุมของแพรรี่เนี่ยบอก อ่าเป็นพระ ยอมรับขอโทษฆราวาสญาติโยมไม่เสียหายนะ
เป็นพระก็ผิดพลาดได้เพราะเป็นพระก็รู้เท่าไม่ถึงการได้
และสิ่งที่ท่านพูดเนี่ยมันมีผล ท่านน่าจะรู้ว่าสิ่งท่านพูดมันมีความน่าเชื่อถือ การที่ไปบริษัทดิไอคอนแล้วไปพูดอวยแบบนั้น เข้าคลิปท่านไปหาประโยชน์แน่นอน พระอาจารย์พยอมถึงบอกว่าต้องระวัง
เราต้องอวยธรรมไม่อวยคน
และถ้าเขาเป็นคนไม่ดีเนี่ย
เหมือนเราไปการันตีเขาคำพูดเรามันมีความน่าเชื่อถือคำพูดทุกคำมี feedback เสมอเวลาท่านพูด
ครั้งนี้ท่านพลาดท่านไม่ต้องแก้ตัวอะไรเลยท่านบอกว่าท่านอ่านประวัติของ ของบอสคนนั้นน่ะไป support เขาบอกว่าไปอ่านประวัติเขามาแล้วเขาเป็นคนสู้ชีวิตล้มลุกคลุกคลานมันคือการที่เราไปรับรองอ่ะเนี่ยคนคนนี้เอาแบบอย่างได้อะไรได้เงอเหมือนเราไปการันตีคุณสมบัติของเขาซึ่งอาจารย์วออาจจะอาจจะไม่รู้จริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดแต่ท่านต้องยอมรับว่าต้องยอมรับแบบตรงไปตรงมาเลยว่าอาตมามองคนผิดจริงๆแล้วก็อาตมาก็ขอโทษในบางส่วนแค่นั้นพอจบไม่เสียหายหรอกเป็นพระก็ผิดพลาดได้เป็นพระก็รู้เท่าไม่ถึงการได้ไม่งั้นเขาจะบอกเลยว่าสี่ตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้ง
เจ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีเรื่องเล่าเช้านี้เดี๋ยวกลับมาครับ